สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Nipol Be นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาดูตลาดต้นไม้ที่นครสวรรค์นะครับ สถานที่ตั้งอยู่ตรงเกาะญวน หัวมุมชุมชนป่าไม้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากทำอะไร
ครับ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามราคากันด้วยนะครับ ตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
เอ๊ะใบนี่จะมาหรือยังอะไร
อันนี้ชื่อว่าต้นอะไรครับ
อันนี้มหาดไทยค่ะ
มหาไทยราคาเท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้
อันนี้อยู่ขายอยู่แปดร้อย
แปดร้อยบาทฟอร์มยังสวยอยู่เลยครับ
อันนี้ก็สวยนะเนี่ย อันนี้หนุมานจองถนน
อันนี้หนุมานนะครับ โอ้จอมถนนกัดสีด้วยนะครับนี่ครับเท่าไหร่ครับตอนนี้
รองเท้านาลีสวยๆ
แพงไหมครับตอนนี้
ตอนนี้แปดร้อยค่ะ
โอ้แปดร้อยสวยมากเลยครับ
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงเลย
อันนี้รองเท้านาลี
อันนี้รองเท้านาลีนะครับ
ก็สวย อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
เหมือนพวกปีกกินนารีเลยนะ
กัดสีเรียบร้อยแล้ว
พญาพันวัง
อืมคล้ายๆพวกปลาบูของ
หล่อๆเลยนะ
ตลาดนัดนี่มีทุกวันอะไรครับ
วันพุธค่ะ
ทุกวันพุธนะครับ
วันพุธตอนเย็น
วันพุธตอนเย็น
มาได้เลย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูร้านต่อไปนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
จ้า อันนี้ bubble เหรอ
โอ้นี่ไม้สวยโตขึ้นมาหน่อยครับ ฟอร์มสวยขึ้นเลยครับ อันนี้เรามาดูต้นนี้กัน อันนี้ชื่อต้นอะไรครับนี่
นี่ bubble ค่ะ
บับเบิ้ลนะครับ
ใช่ bubble
บับเบิ้ลต้นละสามร้อยห้าสิบครับ
ฟองโต
อืมฟอร์มสวยมาก ฟอร์มโต ที่นี่นะครับ ตลาดนครสวรรค์อยู่ตรงเกาะญวนนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ทุกวันพุธครับโอเคเดี๋ยวไปดูต่อไปเลย
ขอหน่อเลย
อันนี้ชายชนนะครับ ชายชนฟอร์มสวย ขายอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ครับ
อันนี้นี่ก็สวยเนี่ยจุฬาลงกรณ์
โอ้ อันนี้สวย
จุฬาลงกรณ์อันนี้นางไหม
ใบใหญ่มาก อันนี้หงสุวรรณครับ หงสุวรรณนี่พันสอง พันสองครับ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยครับ น่าจะเป็นอะไรเหลืองบุษราปะ
ใช่ค่ะแล้ว
เหลืองบุษราคำ
อันนี้นิวเวฟ
อันนี้นิวเวฟ
ใช่
นี่ครับนิวเวฟสีก็สวยนะครับนิวเวฟ นี่ครับมาดูร้านต่อไปนะครับ
สแกนเบอร์ถ่ายรูปเบอร์โทรรับไปนะหาตัวไม่เจอ
ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ
ไก่ราชาวดีน้องมีต้นเล็กสองห้า
นี่
ต้นไหนเอ่ย ต้นละสี่ร้อย สี่ร้อยบาท
ไก่อันนี้ไก่โพงาม
เนี่ยครับกัดสี
อันนี้ไก่โพงามนะครับ
เอาไหมอมพระพา
ข้างคืออะไรวะนางสาย
หงสุวรรณนะครับต้นเล็ก ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบครับ นะครับฟอร์มก็สวยเหมือนกันนะครับ
อันนั้นอ่า
ตัวไหนนะครับ
ไก่ราชาวดีสู้แดด
อ๋อไก่ราชาวดี
มาถ่ายใกล้ๆได้พี่ถ่ายใกล้ๆเลย
โอ้สวยมากเลย
ไก่ราชาวดีน้องกัดสีแล้ว
วันนี้โตแล้ว โตแล้วเท่าไหร่
ไก่ โบราณไก่ภาคใต้
แพงไหมครับต้นนี้
ต้นนี้สองพันบาท
ต้นนี้สองพันนะครับกัดสีสวยแล้ว
ต้นเล็กมีสองร้อยห้าสิบมีสองร้อยมีนะยอลูกมีนะจ๊ะ
อืม ครับ จะดูต้นเล็กก็มีนะครับต้นเล็กก็ประมาณสองร้อยบาทขึ้นไปนะครับ มีเยอะแยะเลย สามารถมาดูได้นะครับตลาดนัดทุกวันพุธ ที่เกาะญวนนครสวรรค์ครับ อันนั้นเรียกว่าอะไร
อันนี้พันอะไรค่ะ
ใช่นี่ไงตัวอย่างตัวอย่างนี่ครับตัวอย่าง
พระนารายณ์เหรอ
นี่นี่ต้นตัวอย่างตรง
อ๋อ
ตัวอย่าง
นี้ถ่ายไป
ต้นตัวอย่าง
นี่เลยตัวอย่าง
ไปด้วยนะคะ
พระนารายณ์นะครับ ต้นเล็กเท่าไหร่นะครับ
ต้นเล็กสามร้อย
ต้นเล็กสามร้อยบาทนะครับพระนารายณ์
ร้อยบาทอยู่กองนู้นนะร้อยบาทร้อยบาท
อืมหนึ่งร้อยก็มีนะครับต้นจะเล็กกว่านี้อีก
อ๋อ ร่อนทองมีแล้วแดงวัวมีแล้ว
ใช่พระนารายณ์นี่เลย นี่ไง
สีสวยมาก
นี่เลยสวยๆปิ๊งปิ๊งนี่
ไป
สวยๆเลยนะครับ
ที่สวนมีกี่ตู้คะเนี่ยเยอะเปล่า
โอ้ add ไลน์น้องเดี๋ยวส่งภาพให้ดูเลยจ้า
อันนี้เลยใช่ไหมคะ
เบอร์โทรเลยลูกค้าสแกนเลย
อ๋อ
สแกนไลน์น้องได้เลย
นี่พระนารายณ์
ได้เลยค่ะ
สวยมากเลย
เดี๋ยวจะประจักษ์แจ้ง
ที่สวนจัดการเชื้อโอ้ยระวังเด็ก
สวยโคตรน้องแทงหลอด แทงหลอด
กาละแม่กุสุมาค่ะ
ชาลาแม่กุสุมา
เดี๋ยวเอาป้ายให้ดู
แต่ละแม่ให้ถูกนะพวกขายกันที่อีสานแพงนะ
ใช่แต่ของหนูจะออกหรือเปล่า
อันนี้ปล่อยเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ปล่อยร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเองนะครับต้นนี้ อันนี้หนุมานนะครับ
หานุมานเข้าเฝ้าค่ะ
เข้าเฝ้า หนุมานเข้าเฝ้า
หนุมานเท่าไหร่ครับต้นนี้
ต้นนี้ขายพันห้า
ตัวนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
พันห้าร้อยนะครับ
หนุมานเข้าเฝ้า
ความสวยครับ
อันนี้เป็นหนุมานองค์กับ ความแตกต่าง
เอาน้องอันไหนบ้าง
อันนี้หนุมานผมพับพานะครับ
อันนี้ว่านี้ห้าต้น
สองร้อย
ใส่สุกสองร้อย
แต่ถ้าต้นเล็กร้อยห้า
น่าเอาไปทำแม่พันธุ์
ตัวนี้สวยเปลี่ยนกระถางเบิ้มเลยนะนี่นะเปลี่ยนกระถางแล้วเบิ้มเลยนี่นี่
นี่ก็จับไว้มันนะ
จะเบิ้มแบบนี้เลย แสงอะพี่ต้อง ต้องเอามาไว้ที่แสง
เดี๋ยวแล้วเนี่ย
แสง มันจะได้โดนแสง
มีวัดนครสวรรค์อยู่แล้ว มาไหนสี่นครใส่ตา
วันนี้น้องมีลูกค้า
นี่นะครับ สามารถ add ไลน์ติดต่อกับคนขายโดยตรงได้เลยนะครับ อันนี้กวนอูนะครับ กวนอูสวยมากเลย มีทั้งฟอร์มกอใหญ่นะครับฟอร์มเล็กมีไหมครับกวนอู
มีครับนี่ครับ
ฟอร์มเล็ก
นี่แล้วก็นู่นครับมีสาม
เราไปดูกัน อันนี้ฟอร์มเล็ก นี่นะครับกวนอูฟอร์มเล็กครับ ต้นละสองร้อยห้าสิบนะครับ
ต้นละ
กัดสี
ต้นเล็ก
ต้นเล็กกว่านี้ก็มี
ร้อยห้าสิบ
ครับมีคนอู ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับผม
กัดสีตั้งแต่เล็กเลย ครับอันนี้สหเดชะ
นี่ลูกกอใหญ่
สหเดชะต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับ เราต้นใหญ่ล่ะครับเท่าไหร่ครับต้นนี้ ต้นใหญ่ฟอร์มกอใหญ่นะครับ ต้นนี้พันสองนะครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับตลาดเงียบไหมครับ อืม <laughs> เป็นบางอาทิตย์ใช่ไหมครับ อืม อันนี้นางผิว
ผิวกับไม่ยี มีสองอย่าง
นางผิวก็สวยนะครับ นางผิวต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ผมบอกว่าพันห้า พัน
ต้นนี้นะครับต้นแรกนะครับ
ต้นแรก
พันห้าครับ ฟอร์มสวยต้นที่สองเท่าไหร่นะครับ
พันเดียว
ต้นที่สองพันเดียวนะครับ ใครสนใจก็มาแวะดูตลาดที่นี่ได้นะครับ ปีกกินนารีล่ะครับ ปีกกินนารีก็พันห้านะครับ ที่นี่เลย โอเค ถ้าใครสนใจนี่มีเบอร์ติดต่อไหมครับ ขอเบอร์หนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ดนะครับ ชื่อพี่อะไรนะครับ
วินัยครับ
วินัยเหรอครับอ๋อวินัยนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ถ้าใครสนใจ ตลาดต้นไม้นครสวรรค์นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูร้านต่อไปกันเลยนะครับ บอนสีนะครับ อันนี้มาดูฮกหลงกันครับ ฟอร์มสวยเลยครับตัวนี้ฮกหลงต้นนี้เท่าไหร่ครับ
หลวงต้นต้นไหนต้นใหญ่ต้นเล็ก
ต้นใหญ่
ต้นแรกเลยครับ
ตัวแรก
แรกอ๋อตอนนั้นสองร้อยครับ
ฮกหลงต้นนี้สองร้อยบาทนะครับฮกหลง ฟอร์มกัดสีสวยเลยครับ มาดูต่อไปครับ นี่กรุงไกเซอร์ครับกรุงไกเซอร์ ตัวนี้อากาศสีสวย เท่าไหร่ครับกรุงไกเซอร์ หนึ่งร้อยเหรอครับ นี่ครับกรุงไกเซอร์หนึ่งร้อยนะครับ อยากได้ก็มาที่ตลาดที่นี่ได้นะครับ ของเงินแคะก็มีนะครับ มีหลายพัน มีช้างสามเสียนนะครับหนึ่งร้อยบาท ช้างเอราวัณ ตอนนี้ชื่ออะไรครับ
ต้นไหนยอดมงกุฎเพชรครับ
ยอดมงกุฎเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ตอนนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่าต้นต้นหน้าร้อยห้าสิบครับยังไม่กัดสี
ตอนนี้
อ่า
ฟอร์มสวยเลย
มีบับเบิ้ลแล้วก็ข้างหน้าเป็นมิ่มมงคลนะครับ อ่า แล้วก็
คน
เขาเรียกอะไรอะห่อเงินห่อทอง อันนี้ก็เอาไป ร้อยยี่สิบครับ
นี่นะครับห่อเงินห่อทองร้อยยี่สิบ
คอฟฟี่ครับสองร้อยบาท
ราคาน่าสนใจมากเลย
ขาสองต้นแล้ว ทำหน้าเนี่ยเดี๋ยวทำหน้าจุลจักร
อ่าเราก็ได้เดินตลาดต้นไม้นครสวรรค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีไม้ติดไม้ติดมือมาบ้างนะครับ โอเคสงสัยจะหมดไปหลายนะชุดนี้ <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปเราอ่าไปหา สถานที่ต่อไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
Fly away to the sky, shining bright like a shadow. Fly away to the sky, shining bright like a shadow, shine, dreaming high like the stars. Dancing through the clouds.